สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะ Free Fire ก็ส่งของที่ระลึก Rampage มาให้ผมนะครับซึ่งของชิ้นแรกที่ผมได้เนี่ยก็คือเสื้อด้านหน้าด้านหลังสวยงามมากเลยนะครับผมและชิ้นต่อมาก็คือหมวกนะครับเป็นหมวกทรง snapback นะฮะซึ่งของที่ระลึกที่ผมได้ในวันนี้เนี่ยก็มาจากชุดสีสัตว์เทพพลังในตำนานทั้ง4นะครับแล้วเสื้อที่ผมได้นะครับก็เป็นชุดของเสือราจาอายุน้อยที่สุดใน4เหล่าเทพเขามีความภูมิใจในตัวเองสูงและมุ่งมั่นที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีอีก3เทพนะฮะเดี๋ยวเรามาดูประวัติของเดรกกันบ้างนะครับเขาเป็นผู้นำของเหล่าเทพทั้ง4นะครับเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือและน่าไว้ใจแต่ภายใต้ความสงบนั้นนะครับใจของเขากลับเต็มไปด้วยความกระหายในการต่อสู้เขาดูแลเพื่อนของเขาอย่างจริงจังและอ่อนโยนมากที่สุดนะครับมาดูประวัติของสปีดี้กันบ้างนะครับเจ้าแห่งความเร็วเขาไม่เคยล้มเหลวในการทำงานให้สำเร็จและเขามักจะมีเวลาว่างช่วยเพื่อนๆอยู่เสมอนะครับแม้ว่าเขาจะสงวนท่าทีไว้แต่ความเห็นของเขาก็เป็นกลางอยู่เสมอนะครับและสุดท้ายนะครับประวัติของออโรราเธอมั่นใจดุดันและชื่นชมผู้ที่เข้มแข็งกว่านะครับแม้ว่าเธอจะเล่นสนุกกับราจาอยู่บ่อยครั้งแต่เธอก็ปฏิบัติต่อเขาเหมือนน้องชายของเธอเองนะครับผมนี่คือประวัติของ4เหล่าเทพนะครับแล้วก็ในวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับขอเชิญทุกคนมาร่วมกิจกรรม Rampage รับของฟรี4สัตว์เทพนะครับผมรับฟรีเลยนะครับบอร์ดวันเคนิกเอสปีกแห่งเปลวเพลิงนะครับแล้วก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรม Rampage เทพอสูรโลกใหม่นะครับอัญเชิญเทพอสูรเพื่อรับของรางวัลมากมายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาเล่นปืน AK ทั้งเกมนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าไม่เคยเห็นผมจับปืน AK ทั้งเกมเลยก็จริงฮะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับในความรู้สึกผมเนี่ยรู้สึกว่ามันลากหัวยากนะครับแต่วันนี้จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมนะมาดูกันว่าแพทใหม่มันจะลากหัวง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับก็มาลุยที่เมืองบิมาสกิกันเลยนะครับโหแล้วเพื่อนเราฉีกหนีกันหมดเลยโอ้โหตอนแรกเบอร์3เหมือนจะมากันเรานะพอเห็นคนเยอะหน่อยหนีอีกแล้วนะฮะต้องลุยเดี่ยวอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับผมมาที่บ้านหลังคาเขียวเฮ้ยเจอแล้ว AK ต้นเกมสวยเหมือนว่าเกมนี้จะมีดวงนะทุกคนน่าจะได้คลิป ปกตินี่จะเล่นปืนอะไรนี่หายากมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเท้าทุกคนหนีก่อนถอยก่อนถอยก่อนอันตรายมันมีหลายตัวนะครับไม่ใช่แค่ตัวเดียวต้องออกมาดูก่อนผมไม่ได้ใส่หูฟังด้วยเฮ้ยนั่นไงหัวลั่นไปได้เรียบร้อย220โคตรแรงเฮ้ยลากง่ายเหมือนกันนี่หว่าปืน AK หรือว่าเป็นเพราะแพทใหม่วะไม่น่าเกี่ยวนะ ไม่น่าเกี่ยวนะครับทุกคนมันก็ลากง่ายไม่ได้ลากยากอะไรนะครับลากง่ายไม่ง่ายก็มาดูกันว่าจะกี่หัวนะครับในเกมนี้เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถว่ะทุกคนนั่นไงมีรถมาจริงด้วยดักกลางถนนเลยละกัน
Okay. Nope.
ไม่หัว หัวแตกเรียบร้อยนะครับเม็ดเดียวจอด175โคตรแรงนะครับปืน AK นะถ้าเข้าหัวเนี่ยเข้าตัวสัก2เม็ดเข้าหัวเม็ดนึงเนี่ยเรียบร้อยนะครับผม โอเค2คิวแล้วนะครับที่บีมาสกิ แต่อยากได้ซองควงว่ะปืนโปรดผมเลย มันยังมีอีกนะทุกคนนะผมไม่เห็นแค่เอ้ยนั่นไง มีเสียงสไนนะครับเฮ้ยมันยิงเพื่อนเรานี่ว่า อยู่ไหนวะเพื่อนมาช่วยเรานะครับแต่ว่าตาย เดี๋ยวเราล้างแค้นให้เพื่อนมันอยู่ไหน ไม่เห็นมันแล้วนะครับเอ้ยด้านหน้าเห็นแล้ว หัวลั่นอีกแล้วโอ้โหลากง่ายว่ะแรงด้วย เอาเรื่องนะครับปืน AK แต่ว่ามันยังล้มอยู่นะครับทุกคนมันต้องมีเพื่อนแน่เลย เพื่อนมันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ น่าจะอยู่แถวๆนี้ มาฮะแลกของก่อน ไอวอลซองควงละกันนะครับในเกมนี้นะ
Okay.
เพื่อนเราตายไปคนนึงนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนตายอีกสัก2คนค่อยไปชุบนะครับวงชุบอยู่ใกล้ๆนั่นไงลวงอีกหนึ่งยังไม่ทันขาดคำ <laughs> น่าจะตายหมดอ่ะผมดูทรงแล้วเพราะว่าลงเอ้ยนั่นน่ะ เดี๋ยวนะต้องเจอ AK ดากอนน้ำเงิน นี่แน่หัวแตกทีเดียวนะครับผมโอ้โหโคตรแรง เม็ดเดียวจอดได้เลยนะครับ โอเค4คิวแล้วฮะนั่นไงล่วงอีกหนึ่งนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนกันดีกว่านะครับผม
Nope.
มาละเพื่อนอย่าเพิ่งออกนะ5คนดูนี้ไม่รู้ว่ามีเพื่อนเราหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ใช่ออกกันไปหมดแล้วเหรอโอเคอยู่ครบนะครับผมตอนนี้บนแมป35 คนนะครับถือว่าตึงใช้ได้เลยนะฮะทุกคนนะเพราะว่าผมอยู่แรงไดมอนด์นะครับน่าจะตึงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
Okay.
มาเพื่อนมาฟาร์มแถวนี้ ตอนนี้ได้มา4หัวแล้วนะครับเอ้ย เพื่อนเราโดนอะไรวะ เอ้ย ล้ม2แบบนี้เราต้องชุบก่อนเลยครับท่านผู้ชม มันจะโหนสลิงมาหรือเปล่าถ้ามันเห็นแสงมันน่าจะโหนมานะครับ
Nope.
ง้างระเบิดรอเลยละกัน ตอนนี้ได้มา4หัวแล้วเอ้ามันก็ชุบกันนี่ว่า มันชุบกันที่บีมาสกินะครับ ไปฮะล่ามันเลย มันยิงเพื่อนเรา ลงตรงนี้แหละเอ้ามันชุบเสร็จแล้ว อยู่ไหน ไม่เห็นฮะท่านผู้ชม มองยากนะครับมันอยู่ในหมอก เอานั่นไง วิ่งขึ้น1ตัว หัวลั่นไปอีก1นะครับผม ซ้ำเลยละกันโอเค โอ้โห5หัวติดว่ะทุกคน AK เอาเรื่อง มีอีกเป้า เว้ยนั่นไงเห็นแล้ว1ตัว ดึงไม่ติด อัดตัวไปก่อนละกันนะครับผมซ้ำเลย โอเค ยิงตรงไหนวะป้อมหรือเปล่า ผมว่าน่าจะป้อมนะทุกคนนั่นไงป้อมจริงด้วย แต่ว่ามีตัววิ่งมาเรียบร้อยหัวแตก ซ้ำไม่ได้ฮะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่านะครับกับบนป้อม เล็งหัวรอเลย ยืนมาดิ ไม่กล้ายืนนะครับ เอาไงพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่านะฮะท่านผู้ชมยืดเยื้อไปก็เสียเวลานะครับ
Okay.
บุกเลยละกัน ตอนนี้ได้มา7คิวแล้วบนแมปก็คนลดเรื่อยๆนะครับเหลือ10กว่าคนละเหลือ14คนละมา เอาระเบิดไปกิน จะไปไหนไม่รอดหรอกพ่อหนุ่มเรียบร้อยลั่นเรียบร้อยนะฮะ โอ้โหแล้วกดอะไรวะเนี่ยไม่ชินปุ่มเลยไม่ได้เล่นหลายวันนะครับทุกคน <laughs> ลากหัวก็ไม่ค่อยจะขึ้นกดปุ่มก็ผิดๆถูกๆนะครับผมไอตัวนี้มันยังล้มอยู่อีกเหรอ มันต้องมีเพื่อนอีกนะครับน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
Okay.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังมาเพื่อนเราโดนอะไรวะ แป๊บเดียวล่วงเลยนะครับเราก็โดนหลังอีก ตั้งไอวอลกันหลังไว้ก่อน มา ยังไงโอ้โหหลุดแมปไปก่อนนะครับ ไม่รอดหรอกพ่อหนุ่มต้องวิ่งเข้าวงด้วยนายอ่ะ เปิดเราทำไมก็ไม่รู้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตั้งไอวอลก่อน หัวลั่นเดจังหวะนี้เรียบร้อยนะฮะยืนยิงแบบทึมๆก็เรียบร้อยนะครับผม AK ลากหัวง่ายว่ะ เริ่มติดใจแล้วว่ะทุกคน ถึงว่าตอนที่ผมแนะนำ trick scope ลากยิงนะครับผมไม่ให้ใช้ปืน AK นะแต่ว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามานะครับบอกว่าปืน
Okay.
AK ผมว่าลากง่ายนะมันก็แล้วแต่คนเล่นนะครับแล้วแต่คนถนัดจริงๆนะฮะ มาเดี๋ยวเราก็มาหายิงคนกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้บนแมปเหลือ9คนแล้วนะครับเพื่อนเราตายไป1วิด้านหน้าเหมือนจะมีคน2คนเลยเอาตัวหลังก่อน มันตั้งไอ้วอได้ครับท่านผู้ชมยิงไม่ได้ละ เราวิ่ง หัวลั่นไปดิเรียบร้อยนะครับเข้าหัว เอาจะไปชุบ อัดตัวไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวมันชุบกันได้นะครับอุตส่าห์ยิงเข้าหัวแล้วเสียดายโอ้ยเพื่อนมัน ไกลๆมีนะครับท่านผู้ชม
Okay.
ต้องระวังฮะเข้าหลังหินก่อนละกัน อยากซ้ำมันซ้ำไม่ได้อะทุกคน ต้องถล่มไอวอลก่อนครับ อุ้ยกระสุนไม่มี แต่ก็ต้องถล่มอ่ะอยากได้คิว เดี๋ยวมันชุบกันได้ เฮ้ยมีตัว โอ้โหยิงไม่ได้อีก เรียบร้อยแตกไปหนึ่งเอ้า เพื่อนเราล้มอะไรวะน่ะ โดนยิงหรือล้มหมอกวะ ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ดู ไปเราเข้าวงดีกว่าเอาล้มอีกหนึ่งครับทุกคน วิ่งไปไหน หลุดระยะไปก่อนนะครับมันเข้าที่กำบังได้ โห11 คิวแล้วเอาเรื่องเกมนี้เอาเรื่อง มันเสียชีวิตไปแล้วแน่เลยตัวนอกหมอกเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือแค่3คนนะครับบนแมป มันอยู่ไหนเอ้ยมีเสียงรถ ทางขวาฮะเอ้ยมันขับเข้ามาแล้วข้างใน นั่นไง แต่ว่ายังเอาเห็นแล้วตัว ช้างน้อยเอ้าเรียบร้อย <laughs> ไม่ทันได้ขึ้นหัวนะครับล่วงก่อนน่าจะเลือดไม่เต็มนะครับตัวนี้ เฮ้ยเหมือนว่าด้านหน้าจะมีเพื่อนมานะทุกคน นั่นไงใช่ด้วย ไอวัวนำไปก่อน เฮ้ยมันยืนนิ่ง ปืนไกลเราก็ไม่มีนะครับ เอาซองอัดหัวไฮไลท์อายุโอเคเรียบร้อย โอเคฮะท่านผู้ชมฮะ13 คิวนะครับหลายหัวนะทุกคนนะหัวแทบทุกตัวบอกเลย มีตัวไม่กี่ตัวเองนะครับ โอเคไอวอล11 ลูกน่าจะพอนะครับเหลือตัวสุดท้ายแล้ว มันอยู่ไหนตามล่ามันเลย
Okay.
อยู่ไหนวะทุกคน เฮ้ยนี่ไงแวบๆนั่นไงเห็นแล้วนั่นน่ะมีนั่งย่อเดี๋ยวผมสาธิตเลยตัวนี้ ต้องระยะต้องได้นะครับ ไม่อยากยิงมันเลยแต่ต้องสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม มา ปึ๊บเรียบร้อยโอเค ผมเนี่ยจะใช้นิ้วชี้ด้านซ้ายนะครับในการกดปุ่มยิงลองนะฮะไม่ใช่ปุ่มยิงหลักนะปุ่มยิงลองนะครับแล้วก็ใช้นิ้วชี้ด้านขวาลากปุ่มยิงหลักขึ้นไปนะครับผมนะในการยิงของผมนะครับในการสโคปลากยิงนะก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับใช้วิธีเดียวกันเลยทุกคนกับทุกปืนใช้ได้ทุกปืนจริงๆนะครับผมโอเคฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับได้ที่1
Okay.
14 คิวนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย